ฮัลโหล วันนี้พบกับสกินของคนฝรั่งเศส เหตุผลที่ชัดเจน แล้วเนี่ยชัดไหม แค่กลับมาเอาเพชรญาติตัวเองอะ และใช่ เช่าสกินมาเหมือนเดิม ยังไม่อยากใช้บัตรปลดล็อกอะเอาละ ไปดูในเกมกันเลย
อยู่ไม่ใช่ Mage Hunter RGB โรชั่น
เดี๋ยวก็รู้แป๊บนึง
นั่นอะไรดีเนี่ย นั่นไงเออ อ้าว หัวแดงด้วยกันเลยไหมล่ะ
มาหัวแดง
นะขอเอาเซียมากินก่อนเอาเซียมากิน งามงามเอาเซียมากินก่อน กับข้าวได้เป็นของเซียไง นี่
แล้วที่เซียเปลี่ยนไหม
กำลังภาวนาอยู่ว่า
สภาพที่แปมที่บอกว่าเมซื้อหญิงทุกตัวยกเว้นอาเชอร์
ใช่
ได้ ได้ไปแล้ว บ้านเลขห้องวี
บ้านเล็กอีกแล้ว โอเค
โอเค ขอดูก่อน
เดี๋ยวไปปั่นตรงนู้นให้แล้วกัน
ได้ฮะ
มืออีกแล้ว มืออีกแล้ว
เจอกันให้เบื่อขี้หน้าไปเลยไป แล้วเครื่องโดนล็อกด้วย
มาปั่นกับพี่ก่อนก็ได้
อืม
พี่กำลังยืดเส้นยืดสายอยู่เลย
ยืดเส้นยืดสาย
อีโมดพี่อีโมดไอ้นั่งเล่นนั่นน่ะ
อุ้ยกดผิด
นอนเล่นนั่งเล่นอะไรด้วย
นอนเล่นนั่งเล่น ยังไม่ออโต้นะ ออโต้แล้ว โอเค
ตีโดนอ้าว
เอาแล้วเลย เครื่องน่าจะหายล็อกไปหมด
โอเค โอเค โอเค
อืม
พี่หายละ
ไปแล้ว อ้า
เออ ไม่นะ
พี่ก็ต้องวิ่งแอคด้วย
กินเดินต่อนะจ๊ะหมอก่อน
เดินต่อเหรอ
โอ้ ไม่
เอ้ยเดินต่อหมอ
แทบไม่ใกล้เลย
เออ
ไกลมาก
คนใกล้สุดก็ฉันเนี่ยแหละ
ให้เดินต่อวะพี่
ถ้าสีฟ้าก็ใช่
มันสีฟ้าแบบสีฟ้าทุกอย่างทุกอย่างเป็นสีฟ้า Everything is blue
Everything is blue
ไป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 
ไประวัง
ไปไปอ้าว ฟาดเบาเลยนะ อะ
หลุมไม่ได้อยู่บ้านเล็กนะ
มาเดินแซงหน้ากูเลยค่ะ โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว โรงงาน โรงงาน เจอแล้ว เจอแล้ว
โรงงาน
โอเค
แหวกนั่นความ
เขาเซฟหายช่วยรอบนี้
ลบอยู่โรงงานใช่ป่ะพี่
ใช่
นะทางลัดอยู่ที่
ไม่ช่วยเลยเหรอ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มันเขียนว่าอะไรวะ
มันปาแหวกไปไหนวะนั่น
ที่
ปากขี้ไปเลย
ที่คนถ่ายวัตติ๊ก
มันเรียกว่าอะไรนะ พื้นที่ขนถ่าย
ผมไม่รู้ใช่ไหมที่คนถ่ายมันแปลว่าอะไรเอาหลุด
เออ พี่ก็ไม่รู้
หาแพท
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนอยู่ไหนวะ
มันก็เกมหมาจริงอะ
อยู่นี่อยู่นี่ก็
นี่แหละ ยิงให้รอบนึงแล้ว ได้ไหมก็ไม่รู้นะไหนหายไปเลย
ที่รันมาของผมอ่ะ
โลกไปหนึ่ง โลกสตันไปหนึ่ง เอาฮิวไปฮิวไปไหนไปฮิวไปฮิวไป จะไปไหน โอ้บิ๊ก ฉันว่าสุภาพนี้ทางลงห้องวีแน่เลย
ห้องวีอยู่ไหนยังไม่รู้โอ้บ้านเล็กใช่ไหม
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
เออ
แล้วไนท์มีไฟ ต้องให้ไนท์ช่วย โอ้ยจะล็อกเครื่อง มันล็อกเครื่องครับ
อ๋อล็อกเครื่องใช่ไหมได้ฮะ
เป็นเจ้าของ
เออ
ยิงเก้าอี้ไป
อ่ะ
ฮะ
ฉันยิงธนูไว้ ฉันยิงธนูเอาไว้
อืม
ปาทาเจ้าลงห้องวี
เต็มอย่าง
มาไหน
ยัง
ยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเฟรแรกเอาเฟรแรกฉันเอาเอง
มันล็อก มันล็อกเครื่อง
พังไม้พังไปซะ
มันล็อกเครื่อง
นี่แหละ ลากไม้ไปอีกหนึ่งเมื่อกี้
มันล็อกเครื่องครับผมปั่นไม่ได้อะได้แล้วไปเนี่ยเตรียมหน่อยเตรียมหน่อย
เดี๋ยว
เตรียมหน่อยเตรียมหน่อย
ได้ อย่า
ว้าว ว้าว มีไม่หนีเดียวแล้วมันจุกตรงไหนมันนะเอ้ยมันจุก
แทงน้ำมั้ง แก๊งหัวแดงจะรอดไหม
ตรงนู้น
แก๊งหัวแดง
แพทมีพวกใหญ่
ตอนนะ hitbox เกมนี้มัน
อ่ะ เล่น
นั่นแหละ
ล็อก มันล็อก
ประตูเปิดแล้ว
ไหนอยู่ไหน
ประตูอีกอันหนึ่ง
เสียดาย เสียดาย เนื้อเรื่องไม่มีของเฟเดริกเซ็งเลย
Where is Pat จะออกประตูได้ไหมนะ
เหมือนจะออกได้ ออกได้ออกได้
งั้นออกก่อนดีกว่า
ได้ได้ได้
เออ
โอเคสวย
สวย
ไอ้ธนูนี่แม่งเจ๋งว่ะ